เกมทายเวลา นาฬิกาสามารถอ่านค่าเวลาได้2แบบด้วยกันคือ เวลาในช่วงกลางวันและเวลาในช่วงกลางคืน โดยเวลาในช่วงกลางวันนั้นจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้า ถึงก่อนเวลา 6 โมงเย็น หรือ 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา59 นาที ส่วนเวลากลางคืนนั้นจะเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงก่อน 6 โมงเช้า หรือ 18 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา59 นาที พร้อมแล้วเรามาเริ่มทายเวลาจากนาฬิกาที่กำหนดให้กันนะคะ ให้อ่านค่าเวลาจากนาฬิกาต่อไปนี้ โดยมีเวลาในการคิดข้อละ 10 วินาที พร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เฉลย 6 นาฬิกา ข้อที่ 2 เฉลย 18 นาฬิกา ข้อที่ 3 เฉลย 12 นาฬิกา30 นาที ข้อที่ 4 เฉลย 0 นาฬิกา30 นาที ข้อที่ 5 เฉลย 17:45 น.ข้อที่ 6 เฉลย 5:45 น.ข้อที่ 7 เฉลย 7:17 น.ข้อที่ 8 เฉลย 19:17 น.ข้อที่ 9 เฉลย 16:51 น.ข้อที่ 10 เฉลย 4:51 น.ตอบถูกกี่ข้อคะจาก 10 ข้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วมาเล่นเกมคณิตศาสตร์ที่ช่องครูตู่ math กันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ